ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 40 นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านบางตะพดนะครับ ไปแล้ว 40 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 ครับ จากกรุงเทพไปสุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านบางตะพดนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขบวนนำเที่ยว 912 สวนสันติพัฒน์กรุงเทพนะครับ
สบายสบายคุณแม่
อะไรอ่ะ รถนำเที่ยวนะครับ ไม่มา ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ